เชิญแวะกันเข้ามานะครับ สำหรับท่านที่เป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้นะครับคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้ฟังดีครับ คนที่เป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้จะมีอาการคล้ายกับถูกอยู่ตลอดเวลา
ปลาน้ำโขงสดๆเลยพี่น้อง
ทำให้กินก็เจ็บไม่กินก็เจ็บ
ขายส่ง
กินก็แน่นไม่กินก็แน่น บางคนเนี่ยทั้งเจ็บทั้งแสบ กระเพาะอักเสบหรือว่ากระเพาะเป็นแผลนะครับ
บรรยากาศตอนเช้าค่ะตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะบรรยากาศก็ฝนตกยามเช้ามื้อนี้พี่น้อง
บางคนเราจะมีกรดอยู่ในกระเพาะอาหาร ท้องนี่มักจะอืดเฟ้อเป็นประจำและก็แน่นท้องบ่อยๆนะครับ บางคนที่อารมณ์ตีครับพี่น้อง ซื้ออย่างอื่นหมดมากกว่านี้ครับคนที่เสียหายมากกว่านี้ครับซื้อหวยซื้อเลขมากกว่านี้
เพิ่ง
ใหม่บ่ใหม่แล้วยังบ่ทันแกะกล่อง
พี่น้องไม่เจอ ไม่ได้
ไปเบิ่งอาหารการกินทางในกันพี่น้อง ผลไม้
โอ้ยเมื่อยเครื่องสามเก่ง
เอาแล้วกันนะ
จะขายหายโอ้ยเนี่ย
หอมเลยพี่น้อง
เอาเอาซ้ำนี่ถุงอะไรถุงกระเทือนยังหน่อยเดียวได้หน่อยเออยังหน่อยเดียว
หอยจ้าบอก
ขีดเดียวหนึ่งนะ ขีดเดียวใส่แล้ว อ่อนอยู่ หลายแต่
ให้ตัวนึงพอดีแม่ หอยเด้อจ้า
เก็บตัว อันนี้ลง ต่อพี่น้อง
กลางร่มไม่ได้
อันนี้ปูอย่างคะ โอ้ปูแดงขายตั้งไหนละเอื้อย
ตัวร้อยห้าสิบ
อืมร้อยห้าสิบ ปูแดง
มันเราเธอกับบอแมนจะเกินไปเทิงที่ก็ไปรับ คือน้ำลูกค้า
หอยหอยต่อหมูต่อ
เด้งเด้อทานเด้อ
จักจั่นแมงแคงพี่น้องร้าน เห็ดเห็ดผึ้งก็มีขาย ขายจั่งใดนะแม่เห็ดผึ้ง
ร้อยนึง
โอ้ถุงละร้อยบ่
เออมันมีเดียวเท่านี้บ่มีเห็ด เอาเก้าสิบบาทลดให้อยู่ดีพอดีแกง แกงเนื้อ แปดสิบก็ขายเอาเท่าไหร่
อืมถั่วดิน
ข้างหลัง
เก้าบาท
มันมีเม็ด
ปูนาเนี่ยพี่น้อง
โอ้ยว่าบ่จะถอดดอกมา
ร้านนี้ก็จะเป็นพวก ปลาเพาะปลาตองปลาใน
เนาะ งากแท้ดีได้นี่น่ะ
ปลาน้ำโขงสดๆเลยค่ะ ปลาเพาะยังเป็นอยู่เลย
เพิ่นเอาแล้วก็ย้ายไปต่อ อันเจ้าขูดนะ ขีดละสี่สิบเอาบ่
พี่น้องด้วงมะพร้าว จานละห้าสิบบาท มันจักโตแม่ โอ้สามสิบโลห้าสิบบาท ยังเป็นอยู่เลย โอ้มาจากทางลาวเหรอ อ๋อ ยังเป็นอยู่เลยค่ะเหลืออยู่สองขวดขวดละห้าสิบบาท
อันนี้ขายเป็นโลนะบ่
อืมผักบงกำละสิบบาท
ได้ดีเลยได้ดีเลยแต่มันสด บ่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นกุ้ง
แมงแคงไข่มดแดงลูกต่อ จักจั่นพี่น้องร้านนี้
อันนี้จักบาท
ร้อยจ้า
ร้อยหนึ่งแม่งามเท่าไหร่ ได้เป็นโลกระทึกนะ
หอยหอมพี่น้อง หน่อไม้ไหล พริกเกลือ แมงแคงจิหล่อลูกต่อเป็นปลาเลยพี่น้องร้าน
สี่ร้อยห้าสิบขายขายห้องหา ขายสี่ก็ขายบ่ได้ก็ขายมันยาก
ปูนา ถั่วดินก็มีขายพี่น้องโลละสามบาท อาหารทะเลก็มีขายพี่น้อง ปลาทูสด ตัวละห้าสิบบาทสี่สิบ ดักแด้อันนี้กิโลละร้อย จานละซาวบาทก็มี ร้านนี้จะขายพวกเนื้อต้มพี่น้อง เครื่องในต้ม งัวเผา เนื้องัว หมูป่าก็มีค่ะ ร้อยหกสิบบาท อืม แคบหมู ร้านนี้ขายพวกหัวเชื้อเห็ดพี่น้อง
บ้านข่อยบ่มีเด้อ บ้านข่อยบ่มีผักกะแยงเด้อข่อยบ่มี
ผักหวานกับเห็ดจานละห้าสิบบาทจานใหญ่ๆเลยค่ะ
หน้าบ้าน
ผักสดๆเลยกำละห้าบาทสิบบาทร้านนี้
แกงหน่อไม้ แต่กับหน่อไม้ไรแล้วผักกะแยงนะคะ กำเดียวอันนี้กำเดียวคะสิบบาท
เบียร์ร้อยนึงก็ต้องเบียร์ร้อยนึง
อืม
เบียร์มาซื้อมันมามันสิโอนอันเงินมันมามันมา มันสิโอน
ร้านนี้ก็จะขายพวก ปลายอนปลาคาว ปลายอนโลละร้อยห้าสิบบาท
นี่ได้ต่ออะไรเด้อแม่มึงกินต่อบนป้ามึงนะ
กุ้งเต้นลูกต่อพี่น้องร้านนี้
โอ้ป้ามาน้องมา
ร้านนี้ขายกบ จานละร้อย คิดแล้วเรียบร้อย เอาจานหนึ่งคุณแม่
จ้าลูก โอ้ยผลกันเนาะลูกพายุเข่าก็ดีเนาะ เข่าตอนเช้า
ยังเป็นๆอยู่เลยค่ะ
เอาจานนี่เนาะลูกเนาะจะใหญ่เนาะ
จานละร้อย
ของอ้วนนี่
อืมสิบเขาร้าน ใหญ่ๆก็มีค่ะ